ทริปเชียงใหม่เราก็ request กันค่ะว่าอยากจะมาเที่ยวโป่งแยง Adventure Park บัตรเครื่องเล่นนะคะ ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่คนละ 200 บาทต่อเครื่องเล่นนะ วันเล่น Cliff Jump ไปแล้วค่ะนั่นไง ส่วนรถไฟเหาะ Jungle ก็ทุกคนก็ต้องเล่นค่ะ ไปแล้ว เล่นกันอย่างรวดเร็ว
เป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยมากเราก็ต้องไปหาไร่สตรอเบอรี่กันค่ะ request กันมาระหว่างทาง
ที่เป็นไร
ไร่นี้ชื่อว่าไร่ดาวประกายสตรอเบอรี่เก็บเองได้ แวะมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้นะเขาให้เข้าฟรี แต่ต้องเช็คอินเขาด้วยนะ
แบกแบกสิแบกสิไหน น่ารัก
เก็บกันเพลินมาก แต่ว่าก็มีพี่ๆเขามาช่วยเก็บด้วยนะเขาเห็นว่าเราเก็บได้หน่อยอะแบบพาลงไปเดินเก็บข้างล่างข้างล่าง
ดูสิ
เยอะ น้องประวานจะเป็นลมแล้วค่ะได้มาแค่นี้ค่ะ
ของน้องประวานเหรอคะ
ตอนที่ไปนะคะ บรรยากาศดีมากแต่ก็อยากทานสตรอเบอรี่ปั่นให้ทายเท่าไหร่ นี่คือหนึ่งแก้ว
เยอะมาก
หนึ่งแบงค์ฟ้าค่ะ ให้สตรอเบอรี่จุกๆค่ะ ราคาหนึ่งแบงค์ฟ้าจริง ๆ ค่ะ รสชาติหวานหอมแบบเป็นธรรมชาติมาก เพราะว่าเขาใส่แค่สตรอเบอรี่แล้วก็น้ำผึ้งปั่น นี่เป็นผลงานที่พี่เขาช่วยเราเก็บนะ เราไม่ได้เก็บเองนะ เก็บเองไม่ได้ขนาด